โอเคครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า SENTRY นะ เขาว่ากันว่ามันเป็นเกมสไตล์คล้ายๆ Tower Defense น่ะ แต่ว่าให้เราปกป้องยานอวกาศของเราเนาะ แล้วก็เพิ่ม element ของความเป็น shooter เข้าไปด้วย คือเราเข้าไปสอยมอนยิงมอนตรงๆได้ด้วย ต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนเนาะ วางกับดักวางป้อมปืน แล้วก็ใช้พวกไอสภาพแวดล้อมเนี่ยมาต่อสู้กับเอเลี่ยนที่บุกเข้ามาบนยานเรา ผมเพิ่งเล่น Thronefall จบไปไม่นานเองนะ อารมณ์ยังค้างอยู่เลย เจอ demo ตัวนี้โผล่ออกมาพอดี มาลองกันดูเนาะ ไหนดูซิ อันนี้ให้เลือกภารกิจใช่ไหม Hallway กับ Fuel Exchange เป็นภารกิจประเภท Convoy Mission เนาะ ป้องกันศัตรูไม่ให้ศัตรูหนีไปได้ ลองดูนะ Hallway อุ้ย โอ้ เลือกปืนได้ด้วยเหรอ ไม่รู้แฮะ หรือว่าคืออัปเกรดก็ไม่รู้นะ ให้เราเลือกมาใส่ได้เนาะ ใส่เกียร์ก็ได้ใช่ไหมจนกว่าช่องจะเต็มงั้น ปืนพกเราเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ เขาบอกว่าเป็นปืน semi-automatic ที่ยิงกระสุนระเบิด อ่ะ แล้วก็ปืนหลักของเราใช่ไหม มี shotgun อันนี้น่าจะเป็นอะไร Assault Rifle AR เนาะ แล้วก็อันนี้ railgun ก็น่าจะประมาณ snipe หรือเปล่า เอามาด้วยนะ โอ้ ช่องเต็มซะแล้ว อันนี้ต้องใส่ไว้ช่องข้างล่างใช่ไหมโอเค Health Station Ammo Station เอามาให้หมดเลยนะ ถังระเบิด อ๋อ นี่น่าจะเป็นพวกกับดักที่เราไปวางบนยานใช่ไหม ให้เราเลือกเนาะ เลือดกับกระสุนนี่น่าจะจำเป็นนะ landmine น่าจะใช้ได้ครั้งเดียวใช่ไหม Traction Pad คืออะไรเอ่ย มันเป็นไอ้แท่ง slow enemy เนาะ ลด speed 33% Vertical Suspender คือเป็นที่ stun enemy เนาะ มี cooldown 15 วิ Shock Plate ทำ damage โอเค Vortex Grid นี่มันจะแปะบนกำแพงแล้วก็ยิง blast ออกมาใช่ไหม แล้วก็ผลักศัตรูไปเนาะ เรามาลองดูนะ Thermal Discharge อันนี้เป็นที่ทำ damage เนาะ Wall Trap เป็น spike ก็น่าจะเป็นหนามใช่ไหม Stun Jet อันนี้น่าจะเป็นป้อมปืนเนาะ Flak Turret Auto Turret Flak Turret damage สูงกว่า แต่ว่า Auto Turret เนี่ยระยะมันไกลกว่า เอา turret ไปสักอันไหม ชุดเกราะเหรอ เป็น passive Health Stim ผมเอาเป็น Flak Turret ดีกว่านะ ไว้วางข้างๆเรา เพราะเรามี railgun แล้วใช่ไหม railgun เราเอาไว้ยิงระยะไกลได้แล้วเนาะ ระเบิด เอามาได้ไหม เอามาไม่ได้เหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้คือ Vortex Glove เป็น Active ของเราเหรอ เป็นไอระเบิดผลักมอนเนาะ เราไม่น่าจะต้องใช้หรอก เอามาก็ได้นะ เอามาก่อนแล้วกัน ส่วนอันนี้ให้เลือกระหว่างชุดเกราะกับ Bandolier ชุดเกราะคือลด damage ที่เข้ามาใส่เราเนาะ Bandolier คือเพิ่มจำนวนที่เราสามารถแบกกระสุนได้ เอาเกราะมาก่อนนะ มาลองดูสิ ตาแรกเล่นไม่เป็นหรอก นี่ไง เราเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม SENTRY อันนี้ทำอะไร ไม่รู้นะ โอเค นี่คือ phase เตรียมต่อสู้เนาะ ให้เราตั้งฐานใช่ไหม กด Q เพื่อเปิด Build Mode Enter อ๋อ มีเวลาจำกัดด้วยเหรอ มันจะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม ตรงนั้นคือที่เราต้องกันไม่ให้มันไปเนาะ Frag Turret ไว้ มันมาทางเดียวเนาะ ระวังไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ที่วางกระสุนตรงนี้นะ Health Station มา Vortex Grid อ้าว อ๋อ วางนี่เหรอ วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ มันมีจำกัดไหม วางได้เรื่อยๆเหรอ Turret เราเต็มแล้วเนาะ50อันนี้ใช้25คืออะไรไม่รู้นะ อ่ะ ไม่รู้ ลองดูก่อน มา เริ่ม Enter เปลี่ยนปืนนะ Enter สิ ยังไง มาแล้ว อุ๊ย โห มาเร็วไหม สไนแรงเนาะ Active เราใช้ยังไง กด G เหรอ แล้วก็มี cooldown เนาะ recoil มันเยอะมากเลยอะสไน โอ้ย รีเลือด จำกัดไหม อ๋อ พอเราใช้ คือใช้ได้4ครั้งใช่ไหม แล้วมันก็หมด ไม่เป็นไรหรอกมั้ง phase แรก งั้นเรายังไม่ต้องใช้นะ เปลือง มา ไอ้ที่ drop บนพื้นคืออะไรอ่ะ อุ้ย มาดูสิ คืออะไรก็ไม่รู้นะ 170 คือของหรือเปล่า อะไรอ่ะ จุด A อ้าว เว็บ2 มาฝั่งนี้ ป้อมปืนเราเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้เหรอ อ้าว อ๋อ นี่ไง ได้มาแล้ว เอานี่มาด้วย อันนี้เก็บได้ไหม เอามา Frag Turret มันโผล่มาตรงนี้เนาะ งั้น Frag Turret เหยียบมาหน่อยนะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ Vortex Grid ไว้ตรงนี้กับตรงนี้นะ เลือดเราไว้ตรงนี้ กระสุนไว้ตรงนี้ อ่ะ แต่พอเก็บแล้วมัน reset กลับไป4ใหม่ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะ หรือว่าควรปล่อยไว้ก็ไม่รู้ มา phase 2 wave 2เฮ้ยป้อมเราอย่ามายุ่ง โห มันตีแรงมากเลยนะ ป้อมเราจะพังแล้ว โอ้ย reload นานมากเลยต้องเล็งตัวใหญ่ก่อนใช่ไหม แล้วตัวเล็กเราใช้ปืนพกนะ มา อ๋อมันโยนระเบิดมา เฮ้ยติดปืน ก็ว่าแล้วทำไมป้อมปืนพังง่ายจัง โอ้ยเลือดหมด โอ้ย ถอยไปนะ เหลือกี่ตัวตัวเดียวใช่ไหม กระสุนจะหมดแล้วเอามา ข้างในเรามีไม่ค่อยเยอะนะ มีอยู่แค่7นัด เก็บมา ต้อง headshot ด้วยไหม เล็งยากมากเลยนะ โอ้ยกระสุนหมด เออหมดสักที มาฮิว ฮิวสิ โอเค เก็บตังมาเนาะหรืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมวางค้างไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เราสร้าง turret ใหม่ได้ไหม อ๋อไอ้ที่เราเก็บมามันคือไอ้พวกค่าสร้างฐานเนี่ย พอเราใช้มันก็เหลือ285แล้ว ก็คือเงินแหละเนาะ มามันมาจากตรงนี้ใช่ไหมถอยป้อมมาหน่อยนะ ไกลเกิน แล้วก็อันนี้วางได้ไหมเหมือนเดิมเนาะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ฐานเลือดผมตั้งไว้ถาวรแล้วนะฐานเลือดจะได้ไม่ต้อง reset เป็น4ใหม่เสียดาย เกราะเราเหลือครึ่งหนึ่งนะมา เติมกระสุน ลุย เฮ้ยมันมา2จุดเลยเหรอ แย่แล้ว เอาตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยหลบเก่งจังเลย ป้อมเราจะพังแล้ว สงสัยผมต้องเปลี่ยนป้อมเป็นระยะไกลแทนละ เออ ป้อมตรงนู้นก็จะพัง มีตัวบินโผล่มาแล้วอ่ะ เฮ้ยอุ้ย แย่แล้ว มานี่ถอยมานี่นะจะไปไหน กลับมานะ สงสัยผมต้องมากันแถวนี้แทนแล้ว ตรงนั้นมันแยกกันเกินไป แล้วมันใช้ป้อมไม่คุ้ม สู้มันเร็วเข้า ถอยไป โอ้กระสุนหมดแล้วแย่แล้ว สร้างที่เติมได้ไหมที่เติมกระสุนอันไหนเนี่ย นี่เนาะมากระสุน โอ้ย รีเร็วๆ เลือดก็จะหมดอีก แย่แล้ว โอ้ยเลือดเลือดเลือด เลือด รีเลือด เอ๊ะมันไปไหนหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไร โอ้เกือบไม่รอดไอเลือดประตูเราเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ มันมาจากตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมงั้นเรามากันตรงนี้แทนนะ ป้อมปืนมาก่อนเลยอย่างแรกซ่อนไว้ละผมมัน rotate ได้ใช่ไหมโอเค ซ่อนไว้ตรงนี้กับ อ้าวเงินหมด ไปเอาของคืนมาก่อนนะ เรามีเวลา30วิ เอานี้มาด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เก็บเงินมา โอเค ตรงนี้ใช่ไหม กระสุนเราวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เลือด แล้วก็ไอ้แผ่นกำแพงไปไหนละแผ่นนี้เนาะ1 2 3 4ตังเหลือ101ป้อมอีกอันหนึ่งนะ ไว้ ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย เอากระสุนมา เอาปืนสไนมา ถอยไป reload reload ยิงไม่ตาย นัดเดียวไม่ตายเอากระสุนมา ถอยไป รีเร็วเข้า reload เร็ว โอ้ มันเยอะเกินอ่ะสไนสู้ไม่ทัน สงสัยต้องเปลี่ยนวิธีแล้ว เอาแพ้เลย ฆ่าไม่ทัน ให้ทำอะไรวิ่งหนีเหรอ มาเร็ว เอา แล้วทำไงต่อ คือให้เราฆ่าให้หมดใช่ไหม ไอ้พวกที่เหลือ ไป กลับไปที่พอร์ต แพ้เฉยเลยไอ้พวกเอเลี่ยนมันหนีไปได้เนาะ เปลี่ยนด่านดูไหมลองด่าน2ดูนะแล้วลองเปลี่ยนบิลด้วย รอบนี้เราไม่เอา snipe แล้วเราเอาเป็น Assault Rifle แล้วกันนะ ส่วนปืนพกเนี่ยเราใช้อันที่เป็น อันนี้แล้วกันนะ เพิ่มกระสุนเยอะขึ้นใช่ไหม Health Station Ammo Station เอามาเหมือนเดิม ป้อมปืนนี่เอาเป็น Auto Turret อันใหญ่ก็แล้วกันนะ Flak Turret มันพังง่ายเกิน เราเอาเป็นไอแผ่น stun ดูนะ แล้วก็รอบนี้ใส่มาเป็นเกราะเหมือนเดิมเนาะ Health Stim เอาเป็นระเบิดแล้วกันนะ โยนระเบิดใส่ศัตรูน่าจะ work นะ ลองดูสิ มา ยก2 SENTRY online เฮ้ย ตรงนี้มันมีของมาให้แล้วด้วย โอเค มาจากจุด B ใช่ไหม งั้นแปลว่าจุด A น่าจะอยู่ตรงนี้ ต้องกันตรงนี้นะ ตรงนี้มีถังระเบิดด้วย ตรงนี้มันน่าจะมาไม่ได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเรากันตรงนี้แล้วกันนะ คิว ป้อมปืน เอาไว้ ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ไว้ตรงนี้ป้อมปืน แล้วก็ ที่เติมเลือดเรามันไกลไหม มันอยู่ข้างบนใช่ไหม งั้นไม่ต้องหรอกนะ เอาเป็น แบบนี้มา ตั้งไว้2อัน ไม่ได้สิ มันไม่คุ้ม ตรงนี้แล้วกันนะ ใกล้ไปไหม ไม่หรอกมั้ง เดี๋ยวเราเลื่อนป้อมไปแทน เอาป้อมมาไว้ตรงนี้แทน น่าจะได้ละ มา ตังเหลือ20ใช่ไหม สร้างอะไรไม่ได้แล้วเนาะ เริ่ม ไหนมาลองปืนกลดูสิ โผล่มาจาก โห ไกลอยู่นะ เฮ้ย มาเร็วไหม เฮ้ย มันยิงระเบิดได้ด้วย เร็วเร็วเร็วกลับเร็ว กลับไปที่เดิม ปืนกลน่าจะดีกว่านะ รัวกว่าเยอะเลย กระสุนก็เยอะกว่าด้วย ผมว่าเรารอมันมาดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเดินไปเก็บตังไกลๆ เข้ามาเข้ามา มาเร็ว สู้ตรงนี้นะ มาเร็ว โอ้ยกระสุนจะหมด โอเค หมดแล้วนะไปเก็บตังค์ก่อน มัน drop กระสุนด้วยนะ จะได้ไม่ต้องเติมประหยัดไป หมดแล้วเนาะตังค์ มาสร้างป้อมเพิ่ม จุด A น่าจะมาประตูนี้ใช่ไหม เราสร้างไอ้แพดเพิ่มไหม ไม่น่าจะคุ้มนะเอาป้อมมาดีกว่า ป้อมปืนป้อมปืนอันนี้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ขอเป็นกระสุนแล้วกันนะสำรองเผื่อฉุกเฉิน ไปลุย มาตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไร โอ้โห มาแล้วเหรอ ไวจังเลย ฆ่าเร็ว โอ้ยกระสุนหมด โอเค หมดไวมากเลยต้องเติมอีกแล้ว เฮ้ยเรามีโยนระเบิดได้ใช่ไหมลองดูสิ ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร มาเร็วมา ไอ้นี่คือคูลดาวใช่ไหมไอ้ที่เป็นวงรอบๆน่าจะใช่นะ กระสุนเอาหมดแล้วแย่แล้วปืนพกก็ได้ โอ้ยเลือดหมดเติมเลือดก่อน ป้อมปืนน่าจะสู้ได้อยู่นะ เราปล่อยให้ป้อมปืนสู้ไปก่อน โอเคเรียบร้อย เก็บตังค์ มาจากจุด A กับจุด B เหมือนเดิมนะเราตั้งป้อมปืนไว้ตรงนี้ ถ้าผมวางข้างหน้าป้อมปืนมันจะยิงกันเองไหม อันตรายไหม เอาเป็นที่ทำกระสุนแล้วกันนะ แล้วก็ขอเลือดอันหนึ่งพอละ กระสุนเราจำเป็นใช่ไหม มาเริ่ม น่าจะวางอันนี้เพิ่มสักหน่อยนะแต่ไม่ทันละไม่เป็นไร มาเร็วมา จุด B มาก่อนใช่ไหม นี่ไงมาละ มาเร็วมาเร็ว เออ โอ้ตัวบินได้ มันยังมาไม่ค่อยเยอะนะ ระเบิดยังไม่ต้องหรอกมั้ง โอ้ ลองระเบิด ป้อมปืนมันยิงเราได้ไหม ไหนลองดูสิ โอเคยิงโดนเราไม่เป็นไรเนาะ หมดหรือยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ เออยิงเข้าไป เวฟสุดท้ายแล้ว เอ๊ะมีจุด C เพิ่มมานะ เอาเป็นอะไรดี Action Pad แล้วกันนะเหมือนเดิม แล้วก็ป้อมปืนอีกสักอันหนึ่งนะ เออ ป้อมเลือด น่าจะโอเคแล้วล่ะเราเติมกระสุนตรงนี้นะ จะได้ไม่เปลือง หิวเลือด เอามาให้เต็มเลย กระสุนด้วยเอามาให้เต็มเฮ้เรียบร้อย เริ่ม มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วโยนไปก่อนเลยระเบิด เออ โอ้ถอยถอยถอย ถังระเบิดนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะมันหยิบได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้ย เราเน้นตัวที่บินได้แล้วกันนะ มันแรง ระเบิด เออ เฮ้ยเลือด เลือดจะหมดเลือด หิวเร็ว โอเค หมดหรือยัง ระเบิด เฮ้ยตัวใหญ่มา เติมกระสุนเร็ว เติมมาเร็วเออ จัดการไอ้ตัวใหญ่ เร็ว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  เรียบร้อย ระเบิด กระสุนมา เลือด หมดแล้วยัง เยอะเหลือเกินนะ โอเคเรียบร้อย4เวฟใช่ไหม กลับไปที่ pod ของเรา มีต่อไหมหรือว่าจบเท่านี้ เข้า pod เรียบร้อย ไม่เสียเลือดเนาะ ก็ถือว่าลองเป็น demo สั้นๆไปนะ SENTRY ใช่ไหม Tower Defense ผสมกับ FPS Shooting เนาะก็เข้าท่าอยู่นะพอมันเป็น demo มันยังไม่ค่อยมีระบบอะไรให้เราลองเท่าไหร่ใช่ไหมต้องรอตัวเต็มมาก่อนเนาะมันถึงจะมีอัปเกรดอะไรพวกนี้มาให้แต่เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบายครับ